มันสิหักปะล่ะ
หักอยู่ น่ะรอ
เออ มาแล้วมาแล้ว
หักอยู่มันเขายังสิเอา
เด้อ คิดจังไดล่ะเอาเจ้าถือกล่องให้แน่
เฮ้ยขอให้ดอก
ข่อยสิเอาลง YouTube
บ่เออเอา นี่ ของแท้ แล้วของปลอมเลย
ของแท้
เอา
ขั้น
เอา
เออ
นี่แหละ
ขั้นตัวแบบนี้
ผมแน่นอนเลยนั่นสมบัติ
เออ อืม อืม
ก่อนยกหัววะ
ต้องไป
ก่อนยกหัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย